สวัสดีครับ วันนี้มาดูที่ 3 ไร่นะครับ เจ้าของแบ่งขาย 3 ไร่นะครับ ด้านนี้ทิศตะวันตกนะครับ เป็นดอยหลวงนะครับ เต็มๆนะครับ แต่ตอนนี้ ฤดูลำไยนะครับลำไยมันจะบังหมด เห็นดอยทุกดอยนะครับ ด้านนี้ นะครับ ด้านข้างเป็นทุ่งนานะครับ เป็นของรีสอร์ทของอีกที่แล้วนะครับ ด้านข้างนะครับ เลยรั้วไปนะครับเห็นไหมครับ และมีน้ำนะครับ น้ำตอนนี้ยังไม่ใช่หน้าน้ำจริงนะครับ ถ้าหน้าน้ำจริงน้ำจะขึ้นเท่าขอบสีดำนะครับ พื้นที่สวนเต็มพื้นที่นะครับ ขอบรั้วนะครับ ขอบรั้วที่ นี่นะครับ ขอบรั้วนี่นะครับ จนถึงถนนนะครับ ถนนลาดยางด้านหน้าสวนนะครับ อันนี้ผมถ่ายจากท้ายสวนไปนะครับ มีลำไยเต็มพื้นที่เลยนะครับ เก็บผลผลิตลำไยปีปีหนึ่งก็ได้หลายแสนนะครับ เจ้าของลงขายที่ 1,500,000 บาทนะครับ ต่อรองได้นะครับ อันนี้เรามาเสนอเพราะว่าที่วิวสวยครับและใกล้ถนนนะครับ แต่ผมวันนี้หมอกมันเยอะนะครับ หมอกมันเยอะ เพราะฝนมันเพิ่งตกนะครับ ลำไยนี้ติดผลผลิตทุกต้นแล้วนะครับ ทุกต้นเลยไม่มีต้นเล็กนะครับ เจ้าของแบ่งขายครึ่งหนึ่งนะครับ วิวของดอยจะประมาณนี้เลยนะครับ ล้อมรอบด้วยภูเขาเลยนะครับ ดอยหลวงจะอยู่ตรงนี้นะครับ เมฆบังหมดนะครับ ต้นไม้ต้นนี้บังนะครับ สวนนะครับลำไยต้นใหญ่นะครับลำไยต้นใหญ่ไม่ใช่ลำไยต้นเล็กนะครับ ติดผลผลิตทุกต้นนะครับ ต่อปีก็ได้เงินหลายแสนนะครับ ถ้าเศรษฐกิจดีๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินไปดูด้านหน้านะครับ ว่ามันติดถนนยังไงนะครับ หน้ากว้างติดถนน 34 เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่โล่งๆนะครับ เรียบๆเลยนะครับ มีรั้วตะข่ายให้หนึ่งด้านนะครับ เดินมาก็ใกล้ถึงถนนแล้วนะครับ เจ้าของจะแบ่งขายตั้งแต่รั้วนี้เลยนะครับ จนสุดตะข่ายสีฟ้านะครับ ด้านนี้ก็เป็นถนนนะครับลาดยางกว้างนะครับ วิวดอยหลวงก็จะประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยฝนมันเพิ่งตกครับ หมอกมันเลยขึ้นนะครับ ที่เงียบสงบครับ แต่ไม่วังเวงนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่นะครับ สุดที่รั้วนี้นะครับรั้วตะข่ายสีฟ้า ด้านนี้ก็เป็นของรีสอร์ทใหญ่เลยนะครับ เป็น 20 ไร่เลยนะครับ เขาซื้อไว้ ราคาประมาณเดียวกันเลย นะครับ ถนนใหญ่นะครับ ห่างจากเลี่ยงเมือง 107 ประมาณ 1 กิโลกว่าครับ 1 กิโล 500 เมตรเท่านั้น ครับ สวัสดีครับ